ต่อไปเป็น ตอนโอเน็ตลำดับอนุกรมตอนที่ 3นะตอนที่ 3 ก็ ให้นักเรียนใช้หน้าที่ 38นะดูข้อที่ 14 ข้อที่ 14นะข้อที่ 14 ก็ได้ทำไปแล้วนะ ข้อที่ 14 ได้ทำไว้ บางส่วนแล้ว งั้นดูโจทย์ว่าพจน์ที่ 15 ของลำดับ เลขาคณิต 1 ส่วน นะ1ส่วน625 1ส่วน125 square root 5 1ส่วน125จุดๆเท่ากับข้อใด อันนี้เป็นลำดับเลขาคณิต เพราะฉะนั้น เราก็หาอัตราพจน์ที่ 1 คือ หาพจน์ที่ 1 ได้ก็คือ a 1เท่า1ส่วน625อันนี้พจน์แรก อันนี้ตัวนี้อยู่แล้ว อัตราส่วนร่วม r เอาพจน์ขวาหารพจน์ซ้าย1ส่วน125 square root 5หารด้วย1ส่วน615กับเศษเป็นส่วนเป็น625ส่วน1ตัดทอนออกมาเป็น อันนี้มาไม่5ตัดไปเรื่อยๆก็ได้ออกมาได้เป็น25ส่วน5เท่ากับ5ส่วน square root 5อันนี้คืออัตราส่วนร่วม r พอได้อัตราส่วนร่วม r ปั๊บนี่ก็มาหาพจน์ที่ 16 สั่งตามคำสั่ง a 16เท่ากับ a 1 r กำลัง15 a 1ก็แทนไปตรงนี้ใช่ไหมคูณด้วย r คือ1 5ส่วน square root 5ยกกำลัง15อันนี้คือ5กำลัง15ตัวล่าง625มันคือ5ยกกำลัง4นะ625มันคือ5คูณ5คูณ5คูณ5 4ตัว ก็เป็น5ยกกำลัง4นั่นเองนะ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้5กำลัง15หาร5กำลัง4หารกันลบกันออกมาก็ได้เป็น5กำลัง11เนาะ5กำลัง11ส่วน ข้างล่าง ทีนี้ข้างล่างคือรากที่2ของ5รากที่2ของ5มันคือ5กำลังเศษ1 2นั่นเองใช่ไหม1 2เราเขียน5 1 2แล้วซ้อนด้วยกำลัง15เข้าไป ก็กลายเป็น5กำลัง15ส่วน2หารกันหารเหมือนกันหารกันกำลังเอาไปลบกันก็เป็น5กำลัง11ลบ15ส่วน2เท่ากับ11 2 22ลบ15ก็เหลือ7ได้7ส่วน2ตรงนี้ได้5กำลัง7ส่วน2ก็คือรากที่2ของ5กำลัง7 5กำลัง7แล้วก็แยกตัวประกอบออกมาเป็น5กำลัง3 5กำลัง3แล้วคูณด้วย5ตัว5กำลัง3เหมือนกัน2ตัวดึงมาตัวกลายเป็น125 square root 5นั่นเองใช่ไหม ออกมาเป็นตัวนี้ 5กำลัง3เหมือนกัน2ตัวมาตวงก็คือ5กำลัง3 square root 5ก็คือ125 square root 5ได้เป็นคำตอบ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตรงข้อนี้ถูกต้อง ก็ อธิบายให้เรียนฟัง ต่อไป นะ ข้อ15ข้อ15อันนี้เขาก็ทำนำทางไว้บ้างแล้ว ข้อ15กำหนดให้ a1 a2 a3 ลำดับเลขาคณิตเป็นลำดับต่อไปนี้มีกขคลำดับก็มีลำดับอันหนึ่งอันนี้ลำดับอันหนึ่งลำดับอันหนึ่ง มี3อัน มีตัวเลือก อยู่4ข้อตัวเลือกถูกต้องก็คือทั้ง3ลำดับเป็นลำดับเลขาคณิต นะนี่ก็เป็นการเฉลยที่จริงเวลาเรียนทำก็ต้องทดลองทำ ก็หาอัตราส่วนร่วม r นะเอาพจน์ขวาหารด้วยพจน์ซ้าย นะใช้นี่ค่าของตัว ข้อกอนี่เขาทำให้ดูแล้ว เอาอย่างเช่น a 2บวก a 4หารด้วย a 1บวก a 3เขาก็ทำออกเป็นแบบนี้ใช่ไหม a 2คือ a 1 r บวก a 4คือ a 1 r กำลัง3อันนี้ a 1บวก a 3คือ a 1 r กำลัง2ตัวประกอบร่วม a 1 a 1ตัวประกอบร่วมออกมาอัตราส่วนร่วม r กำลัง1 r กำลัง3ก็ a 1คูณ r เป็นอัตราส่วนร่วมเป็นตัวประกอบร่วมอันนี้ไปหารนี่ได้1บวก นี่ไปหารตรงนี้ก็เหลือ r กำลัง2ข้างล่างก็ทำทำนองเดียวกัน ตัดทอนได้ r ข้อกอนะ ทีนี้ อีกอันหนึ่ง เอาพจน์ขวาหารพจน์ซ้ายเอา a 3บวก5หารด้วย a 2บวก a 4 a 3บวก a 5นะทำก็ทำตามลำดับ a 3คือ a 1 r กำลัง2นะ บวก a 5คือ a 1 r กำลัง4เอา a 1เป็นตัวประกอบร่วมออกมา r กำลัง2กับ r กำลัง4เอา r กำลังที่น้อยที่สุดเป็นตัวประกอบร่วม ดึง a 1 r กำลัง2ออกมา เข้าวงเล็บอันนี้ไปหารตัวนี้ได้1ครั้งบวก อันนี้ไปหารตัวนี้ได้1บวก r กำลัง2ตัวเศษเนาะ ต่อไปตัวส่วนก็ทำทำนองเดียวกัน ก็ได้เป็นอย่างนี้เห็นไหม นะ นี่ก็ตัดทอนไป อันนี้หารนี้อันนี้หารก็ r กำลัง2หาร r ก็เหลือ r แสดงว่า ข้อกอนี่ ลำดับในข้อกอ อัตราส่วนร่วม r กับ r ออกเป็น r เท่ากันแสดงว่า อัตราส่วนร่วมของข้อกอเนี่ยพจน์ขวาหารพจน์ซ้ายพจน์ขวาหารพจน์ซ้ายเท่ากับค่าคงตัวคือ r ก็แสดงว่าข้อกอเนี่ยเป็นลำดับ เรขาคณิต ข้ออื่นก็ทำทำนองเดียวกัน ทำทำนองเดียวกัน การข้อขอเนี่ย นี่ทำให้ดูก็ไปดูเองนะ ข้อขออันนี้หารด้วยอันนี้โอเคแสดงแล้ว r กำลังสอง พจน์ขวาหารพจน์ซ้าย a 3 a 3 a 4หาร a 2 a 3 นะ a 3หาร a 3กันก็เหลือ a 4ส่วน a 2 a 4คือ a 1 r กำลัง3 a 2คือ a 1 r ตัดทอนออกมาได้ r กำลัง2อัตราส่วนร่วมเท่ากันแสดงว่าข้อขอก็เป็นลำดับเลขาคณิต สำหรับข้อคอก็ทำทำนองเดียวกัน นะทำทำนองเดียวกันเนี่ย เอาพจน์ขวาหารพจน์ซ้าย1ส่วนพจน์ขวา1ส่วน a 2หารด้วย1ส่วน a 1เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ กลับเศษ เป็นส่วนเนาะ กลับเศษเป็นส่วน ก็เป็น a 1ส่วน1ตัดทอน กันได้เป็น a 1ส่วน a 2 a 1 a 1 a 1ก็คือ a 2คือ a 1คูณ r ตัดทอน อัตราส่วนร่วมเท่ากับเศษ1ส่วน r ต่อไปพจน์ ทำแบบเดิมกับพจน์ขวาหารพจน์ซ้าย1ส่วน a 3หารด้วย1ส่วน a 2ก็ได้เป็น1ส่วน a 3กับเศษเป็นส่วนคูณตัวหลัง นี่กับเศษเป็นส่วนใช่ไหม1ส่วน a 2ก็คูณด้วย a 2ส่วน1ตัดทอนก็ได้ ออกมา1ส่วน r แบบเดียวกัน เพราะนั้นเท่ากัน แสดงว่าอันนี้เป็น ลำดับเลขาคณิต เพราะนั้นจะสรุปว่าเป็นลำดับเลขาคณิตทั้งข้อกขคและง ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่1นี้เป็นต้นเนาะ สำหรับข้อ16คำตอบคือ2นะ ให้นักเรียนไปทำเองข้อ16ทำเอง ต่อไปดูไปอีกหน้าหนึ่งหน้า39หน้า39เป็นตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตอนุกรมเลขคณิตเป็นเรื่องของอนุกรมและอนุกรมเลขอนุกรมเลขา อนุกรมเลขอนุกรมเลขา อนุกรมเลขก็จะมีสูตร ว่า an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณด้วย d นะมีสูตรหนึ่ง มีสูตร sn ใช่ไหม sn ก็จะได้เป็น n ส่วน2 2 a 1บวก n ลบ1คูณด้วยตัว d อันหนึ่ง sn เท่ากับ n ส่วน2 a 1บวกด้วย an สูตรของเลขคณิตจะมีแค่นี้ นะ ทวนให้เนาะ อันนี้ต้องรู้ เขาบอกว่า1บวก6บวก11บวก16บวกเป็นทั้งถึง101เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อันนี้ก็เป็นอนุกรมเลขคณิตหาผลบวกธรรมดา ผลต่างร่วม d เท่ากับ6ลบ1เท่ากับ5 a 1คือ1 an คือพจน์สุดท้าย101เพราะนั้นเรามีจำนวนพจน์มีสูตรนี้ที่เคยใช้ประจำคงจำได้เนาะ ท้ายลบหัวส่วน d บวกด้วย1ท้ายคือ101ลบ1ส่วน d คือ5ใช่ไหม5 100ส่วน5เท่า20บวก20แสดงว่า n เท่ากับ21พจน์ n เท่ากับ21ก็แทนค่าไป s n เท่า a ส่วน2 a 1บวก a n เพราะว่าสุดท้ายรู้ใช้สูตรนี้เลย ใช้สูตรนี้ไปเลยนะ นี่บวกนะ แทนออกมาปุ๊บ21ส่วน2 1บวก101ออกมาคำตอบ1071ข้อนี้ก็ไม่ยากนะถือว่าเป็นข้อที่ง่าย อ่ะ ต่อไปข้อ2ให้เรียนทำเองเนาะข้อที่3จะอธิบายให้ดู ส่วน S คือเซตของ100 102 103 104ไปเรื่อยจนถึง999ถ้า A ถ้าผลบวกจำนวนคี่ A ผลบวกของจำนวนคี่สุดทั้งหมดในเซต S และ B คือผลบวกจำนวนคู่ ทั้งหมดถามว่า B ลบ A เท่ากับเท่าใด จำนวนคู่ลบจำนวนคี่ได้เท่าไหร่ A เท่ากับ101 103 105ใช่ไหมจำนวนคี่ ถึง977ถึง999 B คือคู่ ก็102 1บวก104บวก106จนถึง998ถ้าเราจับคู่ลบกันนะโจทย์ต้องการหา B ลบ A B ลบ A นักเรียนก็ จับ2บรรทัดลบกันจับคู่102ลบ1 101เหลือ1 104ลบ103เหลือ1 106ลบด้วย105เหลือ1ใช่ไหม จับคู่นี้คู่นี้ แค่นี้เนาะ เพราะนั้น มันจะเกิดเป็น1 1 1 1 1 1 1จุดบวกจำนวน1จำนวนกี่พจน์เดี๋ยวหาดูนะ ตรงนี้เป็นพจน์ตัวตั้งก็ลบอันนี้เป็นตัวลบลบด้วย999นี่มีปัญหาว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีกี่ตัวกันแน่1 1 1 1มีกี่พจน์นักเรียนก็ดูสิ มันจับคู่ใช่ไหมพจน์ตั้งแต่พจน์102บวก104บวกถึง998 n เท่ากับเท่าไหร่ หาจำนวนพจน์หา n ให้สูตร n เท่ากับท้ายลบหัวส่วน d บวก1สูตรนี้คงจำได้นะ ต่อไป ท้ายลบหัวก็คือ998ลบ102ส่วนผลต่างร่วมเพิ่มขึ้นทีละ2หารด้วย2บวกกับ1แต้มก็ได้เป็น448บวก1ทั้งหมด n เท่ากับ449เนาะพจน์ แสดงว่ามี1บวก1บวก1บวก1เนี่ยจับคู่ลบกันแล้วจำนวนพจน์ก็มี449พจน์449คูณ1ก็ได้449เป็นตัวตั้งใช่ไหม ลบ999ออกมาออกคำตอบก็คือลบ 550คำตอบลบ550เป็นคำตอบ อันนี้ก็ไม่ยากแต่มีเทคนิควิธีที่ เราจับคู่ลบกันอย่างนี้ได้ นะอันนี้ก็ทำให้ดูเป็นข้อที่3ตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่เหลือเรียนตรงนี้เหลือข้อนี้ข้อที่2กับข้อที่4ข้อ2กับข้อ4ให้นักเรียนไปทำการบ้าน ทำการบ้าน แล้วนี้ข้อนี้ก็ข้อที่16ทำการบ้าน ต่อมาเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่40หน้าที่40เนาะ หน้าที่40นี่ นักเรียนก็ ทำข้อ5ทำที่เขานำทำนะทำข้อ6นะทำถึงข้อ5ข้อ6แค่นี้